World you name across the vast unknown, an echo of my heartbeat where I stand alone. Through space and stars I sing, ether deep and wide, echo eternal on the cosmic tide.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channeling Universe ช่องแห่งการรับสารจากจักรวาล เนื้อหาสาระเราจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พวกเขามาเกิดในครอบครัวปัจจุบันของคุณนั่นแหละ ลองสำรวจดีๆ เริ่มทำภารกิจอันดีงามกับพวกเขา ก่อนจะไปยากลำบากทำกับผู้คนข้างนอก ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบใด นั่นคือภารกิจแรกของคุณที่ต้องหันกลับมาทำกลับมาแก้ไขทำควบคู่กัน ในขณะที่แก้ไขตัวเราเอง เพื่อเป้าหมายถัดไปจะได้มีผลลัพธ์การแก้ไขชีวิตไปเผยแพร่ยังผู้คนอื่นๆในโลกต่อไป ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายรวมถึงสัตว์สปีชีส์ต่างๆที่มีจิตใจจิตวิญญาณเหมือนกันกับสัตว์สปีชีส์มนุษย์แบบเราผู้คนที่จิตสำนึกหลับไหลอยู่มักจะคิดและรู้สึกมั่นใจและยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นคนยิ่งใหญ่และดีกว่าสัตว์ทั้งหลายหรือเป็นตัวเขาที่เป็นคนในโลกนี้ซึ่งไม่ผิดและไม่แปลกอะไรเลย เพราะนั่นคือแมทริกซ์ที่เป็นมายาโฮโลแกรมในสมองและจิตไร้สำนึกของเราทุกคนแต่สำหรับคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมักจะเคยเป็นคนที่หลับไหลมาก่อนทุกคนแต่เมื่อตื่นรู้ขึ้นมาจิตสำนึกถูกปลุกให้ตื่นขึ้นตามทำให้คนที่จิตสำนึกตื่นขึ้นแล้วนั้นเห็นว่าตัวเราไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ตัวตนจริงๆแค่อาศัยร่างกายนี้มาเกิดเป็นมนุษย์จึงรู้สึกเท่าเทียมกันกับทุกคนเข้าอกเข้าใจคนหลับไหลเพราะเคยเป็นมาก่อนเมตตาสัตว์ชนิดต่างๆมองเห็นกรรมเก่าๆของสัตว์แต่ละชนิดหรือคนในแต่ละแบบจะมีการเป็นผู้ดูผู้เฝ้ามองมากกว่าไปร่วมในเหตุการณ์ใดใช้ความเข้าใจเรื่องในโลกมากกว่าไปอยากรู้หรือตัดสินชีวิตใครเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นมายาเป็นสิ่งสมมุติบทบาทของแต่ละคนสรรพสัตว์ใดๆและพร้อมจะใช้ชีวิตในโลกแทนการใช้ชีวิตแบบคนทางโลกการใช้ชีวิตทางโลกและการใช้ชีวิตในโลกต่างกันอย่างไรต่างกันเพียงแค่จิตสำนึกหลับไหลหรือจิตสำนึกตื่นรู้ขึ้นใช้ชีวิตแข่งขันเร่งรีบไปวันๆหรือมีชีวิตที่จัดสรรได้ชีวิตทางโลกจะมุ่งเน้นไปที่ข่าวสารของต้องมีสิ่งที่ต้องรู้ภาระหน้าที่ทุกประเภทเพื่อสร้างภาระทางความคิดซึ่งเป็นต้นเหตุของภาระทางใจเมื่อสะสมลงไปในจิตใต้สำนึกซ้ำๆเป็นภพเป็นชาติจะเกิดจิตสุดท้ายก่อนจากไปในแต่ละชาติสะสมภาระทางจิตวิญญาณที่เราได้ยินบ่อยว่าคิดสร้างภพรู้สึกสร้างชาติส่วนอีกแบบหนึ่งคือชีวิตในโลกนั่นก็คือความอิสระทางความคิดและจิตใจที่เรามาที่ดาวเคราะห์โลกนี้เพื่อท่องเที่ยวเรียนรู้ใช้ชีวิตที่กายภาพนี้เกิดมาที่นี่ปลดล็อกภาระทางใจที่เรียกว่าภวังคจิตหรือจิตสุดท้ายซึ่งเราจะมาเยียวยารักษารีเซ็ตระบบของจิตที่มีทั้งจิตไร้สำนึกจิตใต้สำนึก จิตสำนึก จิตเหนือสำนึก มาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขท่ามกลางโลกที่ถูกปรุงแต่งจนยับเยินด้วยฝีมือมนุษย์ที่ลงมาเล่นเกม รับบทบาทเป็นผู้ยังไม่รู้แจ้ง ซึ่งนั่นก็คือเกมชีวิตของพวกเขาให้เราเฝ้ามอง และส่งพลังงานความรักความเมตตาให้เพื่อนร่วมโลก เพราะชีวิตพวกเขาก็คือชีวิตของเราในอดีต ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันหมด แต่ในวันนี้ พวกเราที่ได้ฟังคลิปนี้ เป็นคนที่ตระหนักรู้ขึ้นมาได้ก่อน ไม่ต้องไปแบ่งแยก ตัดสิน หรือหลีกหนีกับเรื่องทางโลก แต่เราจะต้องพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นแบบอย่าง และส่งต่อองค์ความรู้จากจักรวาล ทิ้งไว้ในโลกนี้ ในรูปแบบของคุณ ตามพรสวรรค์ หรือทักษะ ความสามารถที่จักรวาลให้คุณติดตัวมาในระดับ DNA จงทำภารกิจเป็นแบบอย่าง ให้คนที่กำลังจะตื่นรู้รุ่นต่อๆไป ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น และถูกทางมากขึ้น เหมือนกับประสบการณ์ที่พวกเราเคยหลงทางมาก่อน จนตื่นรู้และเข้าเส้นทางที่ใช่ ได้สำเร็จในแบบเฉพาะตนของแต่ละคน ไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่ระบบแมทริกเคยออกแบบให้เราไว้ในอดีต ได้เวลาไขกุญแจความลับแห่งชีวิตของตัวเอง เพื่อเปิดประตูสติปัญญา แก้ไขระบบความคิดแบบมายา ให้เป็นโลกจิตวิญญาณภายใน เพื่อนำสารสำคัญ เอากลับมาพัฒนาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นำตัวเองไปสู่อนาคตที่คุณกำหนดไว้ด้วยแผนทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่า Soul Plan ของคุณก่อนที่คุณจะลงมาเกิดที่มิติที่ 3 แห่งนี้ ตื่นรู้ขึ้นไปด้วยกัน รับสารจากจักรวาลไปกับเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันคลิปต่อไป